สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อก็ได้ลงมา วัดพง โพธารามบ้านสังแปนเฮาครับ ได้ลงมาเบิ่ง สร้าง เฮ็ดงานอยู่ศาลาเฮานี่ครับ รถกำลัง ปรับที่ครับ สร้างวัด กำลังปรับ หน้าศาลา ร่วมใจบำเพ็ญธรรมเฮาครับ เพิ่นกำลัง เฮ็ดกำลัง ปรับให้มันได้ที่ครับ ใกล้เข้าพรรษาแล้ว ประมาณนี้ครับพี่น้อง โดยการนำของพระอาจารย์บุญเสริม วัดโพธารามบ้านสังแป้น ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเนาะครับผม ศาลาเฮาครับยังบ่แล้วง่ายครับยังทำไปเรื่อยๆ สร้างกับปูกับเบี้ยงไปเรื่อยๆครับ สร้างวัด อาจารย์เพิ่นก็ดูแลครับ การทำงาน คือ ปรับ หน้าดินครับ ฝนก็ตกดีดีครับเฮ็ด ยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากครับ คือปรับหน้าดินใหม่ พี่น้อง ทางโบสถ์เฮานี่ นี่ก็คือโบสถ์ร้อยปีครับ
เป็นวันพระอาจารย์แก้วตาบงสงฆ์องค์แรก
อายุร้อยปีแล้วครับร้อยกว่าปีแล้ว ก็ได้บูรณะสองครั้งแล้ว
คุณหรือคงจะพอจำได้
ประมาณนี้ครับ
อัญญาโกณฑัญญะ
คือตำแหน่งวัดโพธาราม บ้านสังแป้นครับ
ทั้งห้า ท่าน เป็นบุคคลผู้มีส่วนสำคัญ ในการรับรองการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิ
เข้าพรรษาปีนี้ก็ภาวนา
และการเข้าถึงความ
นำกันเด้อพี่น้องมาร่วม
องค์สมเด็จพระสัมมา
รักษาศีลอุโบสถนำเพิ่น
เกิดอานิสงส์
ประมาณนี้ละพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งไปนำผมเรื่อยๆครับ นี่คือร่อง ร่องน้ำครับ ร่องระบายน้ำ เอ่อออกจากโน่นออกมาแต่เทิงจุลครับ เดินกโคใหญ่เฮาพุ่น ครับที่เป็นทางน้ำลงมา ประมาณนี้พี่น้อง เนี่ยมีกระสร้างอย่าล่องหวัดดีครับอ่าเพิ่นก็ทำงานครับ อ่าหวัดดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีจ้า
ครับครับเออนี่คือสร้างครับ สร้างกระเบื้องครับเพิ่นอยู่ยาล่องกำลังทำงาน นี่ก็สิเร่งใส่เขาพรรษาเฮานี่แหละครับ นี่นี่ เอาเตี่ยสาวโสดพี่น้อง <laughs> เป็นแสเป็นสาวทำงานเอาบุญพร้อมครับ ดีมากดีมาก นี่ก็ มอมกันครับ เพิ่นก็ตรวจงานเบิ่งงานนำพี่น้องนี่ละ นี่ก็คือสร้าง กระเบื้องครับสร้างแอด ให้สงคราม จะลุกจะลานละเอียด ประมาณนี้พี่น้อง ยังบ่แล้วง่ายครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมขอสวัสดีครับพี่น้อง